โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับ เอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์บอลลีกกลับมาฟาดแข่งกันต่อนะครับบิ๊กแมตช์พี่จะเลือกเกมเวลา 02:30 บุนเดสลีกาเยอรมนีครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอโบคุ่มอันดับ 16 เลเวอร์ 56 แต้มจากการชนะ 16 เสมอ 8 แพ้ 2 นะครับเกมล่าสุดบุกชนะสตุตการ์ด 4-3 ครับชาบีอลองโซไม่มีทัพโซบาเฮอร์โมโซในเกมรับแล้วก็แนวรุกไม่มีนาธานเตลล่ากับฟอเรียนเวียตที่ยังเจ็บนะครับตัวหลักๆประตูฮาราเด็กสกี้ครับเกมรับฮินคาปีทามูคิเล่พวกนี้ด้านกลางกานิชาก้าโรเบิร์ตอันดิชแนวรุกด้านข้างก็ฟิมปงกริมาโดนะครับข้างหน้าพาทริกชิกเพิ่งไปช่วยทีมชาติมาน่าจะพร้อมในคืนวันนี้นะครับเพราะว่าโบนิเฟสนี่เล่นกับไนจีเรียน่าจะกลับมาช้ากว่าครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่โบคุมเนี่ย 20 แต้ม จากการชนะ 5 เสมอ 5 แพ้ 16 เกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับแฟรงก์เฟิร์ตไป 1-3 นะครับดีเตอร์เฮกกิ้งกุนซือมีสภาพทีมที่สมบูรณ์นะครับยาคอบเมดิกคุมเกมรับตรงกลางมีเฟกพลัสเล็กมักซิมิเลียนมีอิบราฮิมซิโซโก้นะครับแนวรุกมีมาตุสเบโรทอมครอสฟิลิปฮอปมันนะครับเจอกันนัดแรกเสมอ 1-1 ที่บ้านโบคุมคู่นี้ก่อนเกมเขามองเลเวอร์เป็นต่อนะครับสถานการณ์เลเวอร์เนี่ยตามบาเยิร์น6แต้มแล้วเหลือ 8 เกมนั่นหมายความว่าเลเวอร์พลาดไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าฟอร์มก็เริ่มกลับมาครับชนะ 3 จาก 4 นัดหลังสุดดูแล้วถ้าประตูแรกมาไวน่าจะไหลนะครับพี่เจนมองว่าโบคุมเป็นทีมเสียประตูเยอะด้วยครับวัดใจเลเวอร์คูเซ่นจะเปิดไบอารีนาชนะขาดถึง 2 ประตูเป็นอย่างน้อยนะครับให้เชียร์ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย